ประสบการณ์และพุทธคุณพระกริ่ง พระกริ่งนับเป็นพระเครื่องที่อยู่คู่ศรัทธาของชาวพุทธมาอย่างยาวนาน เชื่อกันว่าเป็นพระพุทธรูปขนาดเล็กที่เปี่ยมด้วยพุทธคุณครอบคลุมทุกด้าน ทั้งการรักษาโรคภัย ป้องกันอันตราย และเสริมสิริมงคลแก่ผู้บูชา ความเชื่อนี้มีรากฐานมาจากพระเภสัชยไวฑูรย์ประภาสหรือที่เราเรียกกันว่า พระเภสัชยคุรุพุทธะแห่งคติมหายาน พระองค์ทรงตั้งปณิธานเพื่อบรรเทาทุกข์ รักษาโรคภัยทั้งปวง ทำให้พระกริ่งได้รับการสืบทอดคติว่า เป็นพระหมอที่ช่วยปัดเป่าโรคภัยไข้เจ็บ พุทธคุณสำคัญของพระกริ่งมีหลายด้าน เช่น รักษาโรคภัย เชื่อกันว่าสามารถช่วยบรรเทาความเจ็บป่วย เสริมกำลังใจแก่ผู้ที่ศรัทธา คุ้มครองแคล้วคลาด ป้องกันเคราะห์ร้าย อันตราย และสิ่งอัปมงคลต่างๆ เสริมดวงชะตา พระกริ่งบางรุ่น เช่น อโรคามหาเศรษฐี มีชื่อเสียงว่าพลิกดวงชะตา เปลี่ยนร้ายให้กลายเป็นดี หนุนนำความเจริญรุ่งเรือง เสริมโชคลาภ การงาน การเงิน และความสำเร็จในชีวิต สำหรับวิธีการบูชาพระกริ่ง ก็มีทั้งการอาราธนาทำน้ำพระพุทธมนต์ โดยนำพระกริ่งเข้าพิธีเจริญพระพุทธมนต์ แล้วนำน้ำมนต์ไปรดตัว ดื่มกิน หรือประพรมสิ่งของเพื่อความเป็นสิริมงคล และอีกวิธีหนึ่งคือ พกติดตัว เพื่อเสริมความมั่นใจ และรับความคุ้มครองตลอดเวลา ดังนั้น พระกริ่งจึงไม่ใช่แค่พระเครื่องที่สวยงาม หากแต่เป็นสัญลักษณ์แห่งความเมตตา การคุ้มครอง และการรักษาที่อยู่ในหัวใจของพุทธศรัทธามาโดยตลอด